สวัสดีครับ อยู่กับช่องอัสลานนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ Osaka เป็นวันที่ 5 แล้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว Universal นะครับ ที่ Osaka นี่เองครับผม ต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกเลยนะครับ ที่พวกเราได้มาเยือน Universal ที่นี่นะครับ พอลงจากสถานีรถไฟเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนเราเข้ามาในโลกของการ์ตูนนะครับ เพราะว่าอาคารต่างๆ พวกร้านอาหาร ร้านกาแฟเนี่ย เป็นธีมแบบการ์ตูนหมดเลยนะครับ ซึ่งผมถือว่าผมประทับใจมากเลยนะครับ อันเนี้ย ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเช็คอินของ Universal แล้วนะครับ คือสัญลักษณ์ลูกโลกเนี่ยแหละครับ ที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหามุมถ่ายรูปยากมากครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยต่างก็อยากจะมาถ่ายรูปมุมนี้กันทั้งนั้นนะครับ แต่เราก็ยังหาวิธีนะครับที่จะสอดแทรกเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะถ่ายรูปเอารูปมาฝากเพื่อนๆกันได้ครับผม พอเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เด็กๆเนี่ยจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับกับการมาเที่ยว Universal นะครับ เราจะไปเล่นเครื่องเล่นไหนกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามน้องอัสลานไปได้เลยครับผม
เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บเครื่องเล่นกันแล้วนะครับ ที่ Universal Osaka นะฮะ มัดเร็ว เข้ากล้องหน่อย เดี๋ยวเริ่มเก็บเครื่องเล่นกันแล้วฮะ เก็บนี่คือเราไปเก็บเวลาที่เขาเล่นเสร็จแล้วเราก็ไปตามเก็บนะ คือไปเก็บเครื่องเล่น เริ่มจากอะไรก่อนดี รถไฟเหาะตีลังกา อันนี้ไม่เล่นจะบอกว่าอันนี้ไม่เล่น
โหด
โอเคไหม ร้าน คนนี้ครับ โอ้อยากเล่นรถไฟเหาะใช่ไหม ไปดูกันข้างในดีกว่าไปลุยกัน ไปเข้าไปโคนันดูครับโคนัน live show ไปดูก่อน เป็นยังไงบ้าง โคนัน live show ที่แรกเลย เราข้ามไปหลายที่จะเข้าคนที่นี้ที่แรกไป มินเนี่ยนมินเนี่ยนมินเนี่ยนคืออะไรยังไม่รู้เลย ลองไปดู โซนมินเนี่ยน มินเนี่ยนโซนนะครับ เดี๋ยวลองดูมีอะไรเล่นบ้าง เล่นเป็นบ้างก็ไม่รู้เด็กๆ
よかったな、俺が寛大で、かつ時間がのうて。
มินเนี่ยนนะครับเดี๋ยวเราจะกำลังจะเล่นมินเนี่ยนแล้วนะฮะเป็นรถไฟเหาะ
でも、ホテルに戻ったらシャワー浴びんとあかんで。
มินเนี่ยนนะครับเดี๋ยวลองไปดูข้างในเป็นไงบ้าง
まっすぐプールに行ったらあかん。他のみんなも、
นี่อยู่ในขั้นตอนเตรียมตัว
もし今逃げ出そうと考えてんねやったら、ええか、攻撃。
ไปลุยกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นอันนี้นะครับจูราสสิก ไม่รู้ว่าจะกล้าหรือเปล่านะ แต่ดูจากอย่างนี้แล้วน่าจะ โอ้โห เดี๋ยวดูก่อนเนี่ยดูความจริงก่อน ไม่อ้วกหรอกแต่เสียว เนี่ยดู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  ดูดูดูมันทำ โอ้ตายไปลองดู อันนี้นะครับ น่าจะเป็น จูราสสิกนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ลอง test ดู test ระบบ เครื่องเล่นจูราสสิกนะครับผม Restaurant ของที่นี่ครับ เหมือนอยู่ในสวนจูราสสิกพาร์คนะครับ เรากินในโซนจูราสสิก
ตอนนี้ก็ถึงเวลาของมื้อเที่ยงแล้วนะครับ เรามาฝากท้องกันที่ร้านสเต็กนะครับ เป็นร้านสเต็กในธีมของ Jurassic Park นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าจัดร้านได้แบบว่าเหมือนมาเที่ยวสวนไดโนเสาร์นะครับ แล้วอาหารก็อร่อยมากๆเลยครับผม หลังจากทานมื้อกลางวันเสร็จเนี่ย เราก็เดินหาเครื่องเล่นเล่นต่อเลยนะครับ เดินผ่านตรงไหนเข้าตรงนั้นเลยนะครับ ทุกคนที่มาที่นี่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าที่นี่นี่สุดยอดมากครับ ถ้ามา Osaka เนี่ยสักครั้งหนึ่งต้องมา Universal ครับ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยฟินแน่นอนนะครับ ส่วนผู้ใหญ่ก็ได้ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ กับอากาศเย็นๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีฝนตกด้วยนะครับพรำๆทำให้อากาศเย็นยิ่งดีไปอีกครับ เราถือว่าฟินจริงๆครับวันนี้
มาถึงแล้วนะครับ โซนแฮร์รี่พอตเตอร์ของ Universal นะ เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันจะมีเครื่องเล่นอะไรบ้างครับ ให้เรา ได้ลองลิ้มรสลองเล่นนะฮะ Universal Osaka โซนแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะ โซนดังเลยครับที่เขาต้องมานะครับแลนด์มาร์กเลยฮะ ซื้ออะไรมาลูก
กบ
กบเหรอไหน โอ้ว้าวเลยดิเนี่ย
ไม่ว้าว
กินดิลองกินดิลองเทสดิ อร่อยไหมลองดู
ช็อกโกแลตแท้
ลองดิ โอ้เสียงฟันหรือเสียงกบอะ
เดี๋ยวกบ เฮ้ยอร่อย
อร่อยปะ โอเค
คล้ายๆดูไบ
เยี่ยมกินเลยกินเลย
กว่าจะออกจาก Universal มาเนี่ยก็เล่นเอาค่ำเลยนะครับ เราก็มาทานมื้อค่ำกันที่ ร้านอาหารนะครับ เป็นร้านสเต็กเหมือนเดิมนะครับ อยู่แถวแถวทางเข้าของ Universal เนี่ยแหละครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็เต็มอิ่มกันเลยนะครับ เล่นเอาเพลียมากๆเลยครับ กับการเล่นเครื่องเล่นต่างๆนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่ Osaka แล้วนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับกับการมาเที่ยว Osaka ทริปนี้นะครับ รอติดตามกันได้ใน EP ถัดไปเลยครับ